สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะคะ ช่วงหยุดพักผ่อนนะคะ ต้องขออภัยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ที่ไม่ได้รายงาน นะคะ แล้วก็ไม่ได้อัปเดตกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรามา รีวิวกันต่อนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ชอบรถตู้สีขาวเป็นเครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบหก ค่ะ สภาพรถเดิมๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษกันไปเลยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ราคา หกแสนสองหมื่น บาทถ้วนนะคะสำหรับรถตู้สีขาวคันนี้เป็นรถสภาพเดิมๆนะคะ ใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ สำหรับคันนี้นะคะได้รถตู้สีขาวสภาพเดิมๆเครื่องยนต์เดิมเลยนะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ดีเซลนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รายละเอียดข้างในนะคะ ภายในสวยมาก คันนี้ติดฟิล์มมาพร้อมเลยนะคะและรถตู้สีขาวไปแต่งนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นี่คือแบบเนี้ยบมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะนำรถตู้สีขาวคันนี้นะคะ ไปวิ่งงานหรือว่าใช้ในครอบครัวนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ สภาพภายในเบาะเบาะหนังสีดำคันนี้คือได้สภาพเดิมๆไม่ช้ำนะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เบาะหนังสภาพดีมากๆค่ะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีดำนะคะ รายละเอียดคันนี้คือสภาพโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ ใครที่มองหารถตู้สภาพเดิมๆนะคะ ทำรถบ้านนะคะ หรือวิ่ง รถนักเรียน นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะไปวิ่งงานหรือว่าจะไปทำรถใช้ในครอบครัวนะคะ ก็ตอบโจทย์นะคะ คันนี้คือสภาพรถบอกได้เลยว่า สวยงามมากๆค่ะ รถได้รถสภาพเดิมๆเลยนะคะสำหรับรถตู้สีขาวคันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบหก ค่ะ หลังคาเดิมๆแบบนี้นะคะ ได้เป็นเบาะสามแถว คันนี้ได้เป็นเบาะสามแถวเลยนะคะ เป็นตัวเก้าอี้แยกเลยนะคะ คันนี้ก็คือใครที่มองหารถตู้สีขาวสภาพแบบเดิมๆแบบนี้นะคะ ไปตกแต่งภายในนะคะ อยากได้รถสภาพเดิมๆแบบนี้ไปใช้งานสักหนึ่งคันค่ะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รถตู้ปี สองพันสิบหก นะคะ ได้เป็นสีขาวเครื่องยนต์ สามพัน ดีเซล เกียร์ธรรมดา นะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่จะเอาไปใส่แม็กนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้สวยงาม เก๋ๆไม่แพ้ใครเลยนะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่า สีขาวตอนนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับ รถตู้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ตอนนี้ยังไม่มีมาเพิ่มนะคะสำหรับใครที่ต้องการรถตู้สีขาวใช้งานแบบนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ สีขาวแบบนี้นะคะคันนี้ปี สิบหก ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดนะคะ ได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ สวยงามนะคะคันนี้เอาไปแต่งใส่แม็กนะคะ เพิ่มเติม บอกเลยว่า หล่อมากนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ บอกเลยว่าสภาพภายในนี่คือไม่ช้ำเลยนะคะ รถสภาพไม่ช้ำเลยนะคะสำหรับรถตู้คันนี้ ปี สองพันสิบหก ค่ะ มีสำเนารถเรียบร้อย นะคะ รถมือเดียว นะคะเพชรยนต์เป็นลำดับที่สองนะคะ บริษัทเพชรยนต์ นะคะสำเนารถคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่า เป็นรถมือเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ คู่มือพร้อม นะคะ คันนี้บอกเลยว่ารถวิ่งเฉพาะในหน่วยงานราชการเท่านั้นนะคะ คันนี้ ไม่ไม่มีการกลับไมล์ก็ไมล์นะคะ สภาพรถได้แบบสภาพ เดิมๆเครื่องแน่นๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็สภาพภายในรถนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตีลังกานะคะคันนี้ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ติดต่อสอบถามได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ เป็นรถตู้สีขาวมีคันเดียวนะคะ ตอนนี้ใครที่สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ ติดต่อสอบถามได้ตลอดค่ะ รับสายตลอดนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจแอดไลน์เข้ามานะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ นะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่ออัปเดต รถเข้าใหม่นะคะ อัปเดตรายละเอียดนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ มีโปรโมชั่นอะไรเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมาอัปเดตรถคันไหน ฝาก กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า